เป็นหนี้ธนาคารค่ะ โดนฟ้องแล้วด้วยค่ะ ทำอย่างไรต่อได้บ้างคะ ค่ะ หากเราประสงค์ที่จะเจรจากับทางตัวเจ้าหนี้นะคะ หรือว่าทางโจทก์ที่ฟ้องคดีเรามานะคะ เราก็สามารถไปศาลในวันนัดพิจารณาได้ค่ะ ในวันนั้นนะคะ ทางโจทก์จะทำการไกล่เกลี่ยกับเราก่อนนะคะ ก็คือการที่เรามาพูดคุยกันไกล่เกลี่ยกันคุยกันว่ายอดตรงนี้รับกันได้หรือไม่ค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะรับยอดที่ทางโจทก์เสนอมาได้ เราก็สามารถที่จะทำเรื่องขอผ่อนต่อกับทางธนาคารได้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่หลักการเจรจาของแต่ละท่านนะคะ คุยดีๆอาจจะได้ส่วนลดเยอะก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทนายสาวยุคใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ